สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมานำเสนอวิธีการ อัปโหลดคลิปวิดีโอ ลง YouTube ด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ อันดับแรก ถ้าใครยังไม่มี Gmail นะครับ ก็ไปสมัคร Gmail นะครับ อันดับต่อไปให้เข้าไปที่ แอป YouTube นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตา ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งทุกคน คงเคยเข้าไปดูอยู่แล้ว อันดับต่อไป ท่านดูตรงมุมบน ด้านขวานะครับ สำหรับ YouTube อันนี้ ผมได้มีบัญชี Gmail แล้วนะครับ ผมก็จะคลิกไปที่ รูปของผมนะครับ อยู่มุมบนด้านขวามือนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ ให้ท่าน ดูนะครับ ต่อไปท่านกดเข้าไปตรงที่เขียนว่าช่องของคุณนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ เป็นชื่อช่องของคุณ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชื่อช่องของคุณ อย่างช่องของผมนี่ ผมใช้ชื่อว่า Tan Chaai Nop นะครับ ท่านก็ไปติ๊กตรงที่ว่าแก้ไขช่องนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ ถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนชื่อช่องของคุณ ท่านก็ไปติ๊กตรงที่เป็นรูปเครื่องหมาย ดินสอหรือปากกา นี่ผมไม่แน่ใจนะ มันก็จะขึ้นมา เป็น ลักษณะนี้นะครับ ชื่อนามสกุล ท่านสามารถจะพิมพ์ตามใจชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็แล้วแต่นะครับ พอท่าน พิมพ์เสร็จท่านก็กดไปที่ตกลงนะครับ พอกดไปเสร็จปุ๊บ ท่าน ก็ มองไปตรงที่มุมด้านซ้ายนะครับ มันจะมีเครื่องหมายลูกศรย้อนกลับ ท่านกดไปเลยครับ มันก็ย้อนกลับมาหน้าแรก นะครับ ต่อไปถ้าท่านจะทำการอัปโหลดวิดีโอ ที่มีอยู่ในโทรศัพท์ของคุณเนี่ย ท่านก็ ไป กดตรง ที่เขียนว่าจัดการวิดีโอนะครับ การจัดการวิดีโอนี้ ถ้าคุณเคยอัปโหลดแล้ว มันก็จะมี คลิปวิดีโอที่คุณเคยอัปโหลดลงไว้นะครับสำหรับที่ใครที่ยังไม่มีคลิปเลย ท่านมองตรงด้านล่างนะครับ ของหน้านี้มันจะมีหน้าแรก มีสำรวจ มีเครื่องหมายบวก มีการติดตาม มีคลังวิดีโอ ท่านกดไปที่รูปเครื่องหมายบวกนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่า สร้าง การอัปโหลดวิดีโอ การถ่ายทอดสด ท่านก็กดไปที่อัปโหลดวิดีโอนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ วิดีโอที่อยู่ในเครื่องของคุณ สมมติว่าอันนี้ผมจะ เลือก คลิปวิดีโอ ของไก่นะครับ คุณโชคดีของผม ผมก็กดไปเลยครับ มันก็จะขึ้นมาให้ นะครับ เป็นหน้าตาลักษณะนี้ มีการตั้งชื่อ ผมจะตั้งชื่อว่า ชื่อ คลิปวิดีโอของผมว่า คุณโชคดีนะครับ สมมุติว่าท่านตั้งชื่อเสร็จแล้ว ท่านอยากจะเพิ่มคำอธิบาย ท่านก็ กดไปที่เพิ่มคำอธิบายนะครับ สาธารณะ นี่คือการตั้งค่าส่วนตัวว่าใครสามารถเห็นคลิปวิดีโอของคุณได้บ้างนะครับ สถานที่ตั้ง สมมติว่าคุณกรอกข้อมูลทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณกดถัดไปเลยครับ ถัดไปจะอยู่ ตรงมุมบนด้านขวามือนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ เลือกผู้ชม อันที่หนึ่งก็คือวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กไหม สมมุติว่าเป็นวิดีโอที่สร้างมาเพื่อเด็ก ท่านก็จะต้องไปกดตรงข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เลือก สองอันนี้ ถ้าท่าน ทำมาเพื่อเด็กท่านก็กดว่าใช่ นะครับ ถ้าท่านไม่ได้ทำมาเพื่อเด็กท่านก็กด ว่าไม่ได้วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กหรือยกเลิกไปเลยนะครับ และอันที่สองก็คือ ต้องการกำจัดวิดีโอไหมนะครับสำหรับผู้ชมที่เป็นแบบผู้ใหญ่ อันนี้ไม่บังคับนะครับ ท่านจะกดก็ได้ไม่กดก็ได้ หรือสองอันนี้ท่านไม่ต้องกดเลยก็ได้ นะครับ พอท่านดูอะไรเรียบร้อยแล้ว ท่านก็กดไปที่อัปโหลดเลยครับ อัปโหลดจะอยู่ตรง ด้านมุมบนขวามือนะครับ มันก็จะรอประมาณ 5 นาที ท่านก็สามารถไปค้นดู คลิปวิดีโอใน YouTube ของคุณโดยการพิมพ์ชื่อ ของคลิปที่คุณตั้งไว้ หรือ พิมพ์ชื่อช่องของคุณได้เลย มันก็จะขึ้นมาให้วิดีโอเราก็อยู่ในนั้นนะครับ ไม่หายไปไหน